บ้านน่าอยู่เขาบอกว่าช่วงนี้ใครที่มี
บ
plan นะคะ จะซื้อบ้านมือสอง
อืม
เวลาเลือกเนี่ยเราจะต้องเลือกยังไง
ครับ
แต่ต้องบอกเลยนะว่าบ้านมือสองต้องเลือกดีๆของดีมีอยู่เยอะมากนะคะแต่ถ้าจะให้ดีค่ะ
อาถูกต้อง
ควรที่จะต้องศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการซื้อบ้านเอาไว้หน่อยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรื่องบ้านน่าอยู่ไปพบกับพี่โอเลยค่ะ
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ การเลือกซื้อบ้านมือสองนะคะ ควรที่จะศึกษาเรื่องใดบ้างในทางกฎหมาย เพื่อที่จะไม่ให้เราเนี่ยมีปัญหาในภายหลัง เรื่องนี้เดี๋ยวเราไปถามทนายเจมส์กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอครับเรื่องบ้านมือสองนี่นะครับพี่มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องยาวนะครับพี่โอครับบางคนเนี่ยนะครับสะสมเงินมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งสิ่งแรกที่จะต้องพิจารณาคือเหตุผลของคนขายนะครับว่าเขาขายเพราะอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเจ้าของก็ไม่ค่อยอยากจะบอกความจริงหรอกนะครับถ้าเกิดบอกความจริงไปคนซื้อก็ไม่อยากจะซื้อนะครับเช่น
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
หนึ่งนะครับปัญหาเรื่องเสียงรบกวน
อา
สองปัญหาเรื่องเอ่อเจ้าของบ้านข้างเคียงนะครับหรือปัญหาเรื่องของ อาคารเองนั่นแหละนะครับที่มีปัญหาอันที่สองครับพี่โอครับเช็คสภาพบ้านดีๆนะครับถ้าเกิดเราไม่มี ความรู้ควรที่จะหาตัวช่วยนะครับด้วยการให้คนที่มีประสบการณ์นะครับหรือไปจ้างบริษัทที่เขาเข้ามาดูแลเลยก็ได้เพราะบางอย่างครับพี่โอครับมันเป็นความเสียหายที่หลบซ่อนอยู่ในบ้านในโครงสร้างในพื้นดินใต้ดินต่างๆอันที่สามครับพี่โอครับจะต้องตรวจสอบกรรมสิทธิ์ของเจ้าของบ้านเจ้าของคอนโดนะครับว่าเขาเนี่ยนะครับมีกรรมสิทธิ์อยู่จริงหรือไม่นะครับและเอกสารสิทธิ์ที่เขาได้มานั้นเนี่ยนะครับชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าในกรณี
แล้วแบบนี้เนี่ยเราจะไปตรวจสอบได้ยังไงคะ
สามารถที่ไปตรวจสอบได้ที่กรมที่ดินเนี่ยแหละครับว่ามีการอายัดไว้ไหมอยู่ในระหว่างการไต่สวนเพิกถอนหรือเปล่านะครับอันที่สี่ครับพี่โอครับการซื้อบ้านที่เป็นลักษณะของหมู่บ้านนะครับหรือคอนโดห้องเช่าต่างๆนะครับจะต้องมีใบปลอดหนี้ครับซึ่งจะเป็นใบปลอดหนี้ของ
ค่ะ
ค่าส่วนกลางนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมีมาประกอบไม่งั้นโอนไม่ได้ครับพี่โอครับนะครับอันที่ห้าครับพี่โอครับจะต้องตกลงรายละเอียดกันให้ดีนะครับว่าในวันโอนนั้นเนี่ยนะครับใครจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายผู้ซื้อหรือผู้ขายหรือคนละครึ่งอันที่หกครับพี่โอครับจะต้องเลือกนะครับ ซื้อบ้านจากเอเจนซี่หรือนายหน้านะครับที่มีประสบการณ์มีความรู้นะครับเนื่องจากเอเจนซี่พวกนี้เขาจะสามารถกลั่นกรองให้เราได้ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
อันที่เจ็ดครับพี่โอครับ อาจจะต้องมีบริษัท survey นะครับที่จะเข้ามาดูนะครับลักษณะของบ้านลักษณะพื้นที่ใกล้เคียง
ค่ะ
โครงการหมู่บ้านนั้นๆนะครับว่าเหมาะแก่การอยู่อาศัยหรือไม่นะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยไม่เล็กน้อยนะพี่โอ เจ็ดแปด ข้อนะครับในการที่ซื้อบ้านหลังหนึ่งนั้นตรวจสอบให้ดีนะครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทนายเจมส์มากค่ะ ที่มาให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้ในช่วงของเรื่องบ้านน่าอยู่ขอบคุณค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสเดินหน้าสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยให้กับคนไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำสำหรับผู้ที่ต้องการกู้เพื่อซื้อปลูกสร้างต่อเติมหรือซ่อมแซม และมีความประสงค์ทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อกับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งเท่ากับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สองเท่ากับ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สามเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกเพียง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ กรณีกู้ หนึ่งล้านบาท ผ่อนชำระเงินงวดเพียงเดือนละ สามพันสามร้อย บาท ผ่อนสบายสูงสุด สี่สิบ ปี ผู้ที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สาขาของธนาคารทั่วประเทศ อนุมัติและทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอช Bank Call Center โทร ศูนย์สอง หกสี่ห้า เก้าพัน หรือทุกช่องทางของธนาคารอาคารสงเคราะห์ สุดท้ายอย่าลืมนะคะ การขอสินเชื่อทุกครั้งควรกู้เท่าที่จำเป็น และชำระคืนไหวเท่านั้น